ก็สวัสดีครับพี่ๆแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านครับวันนี้ครับก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับกับทีมงาน สายเลือดมวยไทยครับ วันนี้นะครับ ในรอบนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มีข่าวสารครับในวงการหมัดมวยครับเอามาอัปเดตให้พี่ๆครับ ที่ติดตามครับได้รับรู้ไปพร้อมกันนะครับ ก็ ในรอบนี้ครับก็ไม่ใช่ข่าวสารอะไรแล้วครับก็เป็นอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะมา รับชมเกมนะครับการชกนะครับ ของ คู่เอกในเมื่อศึกของมวยมันสนั่นเมืองเมื่อวานดีกว่านะครับ ก็ทางด้านชายโทนครับก็ที่เราทราบผลการแข่งขันกันดีแล้วครับ ที่เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกนะครับรุ่นน้องครับอย่างเจ้าเก่งสยาม สิทธิ์บอลสกลนะครับ ก็จะพาพี่ๆครับมา ย้อนดูนะครับ ตั้งแต่ยกที่หนึ่งครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ก่อนจะไปรับฟังนะครับ ก่อนจะไปฟังผมเหลานะครับ ก็ขออนุญาตครับตอนนี้นะครับทีมงานสายเลือดมวยไทยครับก็มีโปรโมชั่นครับเอามาแจกพี่ๆครับพี่ๆท่านใดนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่นะครับหรือว่าสมาชิกเก่านะครับตอนนี้นะครับเพียงพี่ทุกท่านครับมียอดฝากนะครับเข้ามานะครับขั้นต่ำนะครับหนึ่งบิลห้าร้อยบาทครับก็ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับเข้ามาให้ผมได้เลยนะครับตอนนี้ทีมงานสายเลือดมวยไทยก็ได้ทำการนะครับ สั่งเสื้อครับสกรีนไลน์ limited edition เลยเอามาแจกพี่ๆครับ ในครอบครัวของเรากันนะครับย้ำเลยนะครับผมว่าได้ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับหรือว่าพี่ๆที่อยู่เดิมแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมพี่ๆที่เข้ามาใหม่ครับสมัครเข้ามานะครับมีมวยหูนะครับไว้คอยบริการให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับทุกวันนะครับที่มีการทำการแข่งขันมวยไทยห้ายกเต็มรูปแบบนะครับก็กดเข้ามาฟังได้เลยครับ รับประกันได้เลยครับว่าเข้ามาอยู่กับทีมงานสายเลือดมวยไทยครับ มีแต่คุ้มกับคุ้มแน่นอนครับมีแต่ของเอามาแจกครับไม่มีหลอกล่อครับแจกคือแจกนะครับของหลวยถ้วยนะครับของไม่ดีของเกรดไม่ดีผมไม่แจกครับ ถ้าจะแจกของเกรดไม่ดีนะครับผมไม่แจกดีกว่านะครับแจกทั้งทีนะครับเอาของดีมาแจกพี่ๆเลยนะครับจะได้ไม่โดนด่าตามหลังนะครับผมก็ขอฝากพี่ทุกท่านไว้ด้วยครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ก็มาดูกันครับตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับการชกกันระหว่างเจ้าชายโทนเลเด็กมาร์เก็ตนะครับที่ชกกับเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเป็นทางด้านชายโทนครับต่อให้หนึ่งปอนด์ เกมในยกที่หนึ่งครับเก่งสยามครับได้เปิดเกมครับท้าดวลชวนทะเลาะครับ ต่อยหมัดสาดแข้งครับทางด้านรุ่นพี่อย่างชายโทนครับก็ออกจังหวะฝีมือครับดักเก็บอาวุธครับแต่ก็หลวมไม่หน่อยครับรับแข้งเยอะครับ จนเสียทรงเสียการครับหมดยกครับ แต่ก็ยังอยู่ทางด้าน มุมแดงได้เปรียบอยู่ สองหนึ่ง นะครับ ยกที่สองครับเก่งสยามครับก็เริ่มสืบเท้าเดินเข้าหาอย่างต่อเนื่องครับสาดแข้งต่อยหมัดออกลูกหนักลูกแรงครับทางด้านชายโทนนี่ก็เน้นตั้งรับเหมือนเดิมครับดักออกเน้นๆครับจนได้จังหวะปล่อยหมัดตรงครับกดเก่งสยามครับ หงายหน้าลงไปให้กรรมการนับแปดครับหมดยกครับก็เป็นทางด้านชายโทนครับที่ได้เปรียบอยู่สิบช่วงตัวนะครับ ยกที่สามครับเก่งสยามนี่ก็พยายามที่จะเร่ง เดินต่อยหมัดสาดแข้งครับแต่ออกลูกมั่วครับไปพลาดโดนชายโทนนี่สับศอกครับเต็มหน้าเลยครับสลบคาเวทีเลยก็ว่าได้ครับจนต้องเอาเปนะครับขึ้นมาหามลงจากเวทีเลยนะครับ ก็ผลปรากฏว่าครับไม่ครบยกครับเป็นทางด้านชายโทนเลเด็กมาร์เก็ตครับเอาชนะน็อกเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลไปในยกที่สามครับ ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับชายโทนครับศอกหมอนี่นี่คมมากๆไปย้อนดูคลิปย้อนหลังได้เลยครับถ้าไม่รู้จะดูที่ไหนนะครับ คลิกเข้ามาที่หน้าช่องครับเดี๋ยวหามาลงให้นะครับ ก็ สับศอกนี่น็อกคู่ต่อสู้นี่ก็ หลายคนเหมือนกันนะครับตั้งแต่ ชกมานี่ปีสองปีนะครับที่เริ่มมีชื่อนี่ผมสังเกตหลายไฟแล้วศอกนี่คมมากๆนะครับ เชื่อขนมกินได้เลยนะครับก็ว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับชายโทนนะครับ แต่ว่าไปปลายนี่ไม่ค่อยแข็งแกร่งแข็งแรงเท่าไหร่แต่อาวุธนี่หนักแรงใช้ได้นะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับหมอนี่นี่ถ้าเสริมความแข็งแกร่งแข็งแรงน้ำอดน้ำทนนะครับอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ยอดมวยก็อยู่ไม่ไกลครับแล้วก็อยู่กับทีมงาน คุณภาพด้วยนะครับก็ ตั้งใจครับอนาคตไกลแน่นอนครับ <coughs> ก็วันนี้นะครับผมก็พาพี่ๆครับมาเหลาเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนรอบนี้นะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับสายเลือดมวยไทยครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับส่วนวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ